เมนูอาหารที่ทดแทนเนื้อสัตว์แบบง่ายๆ ขอนำเสนอ เมนูเต้าหู้ไข่พะโล้สูตรโบราณค่ะ วันพระลดละเนื้อสัตว์ แม่ปฏิบัติสิ่งนี้มาเป็นเวลายาวนาน วันนี้ขอสานต่อความตั้งใจของแม่ ด้วยเมนูเต้าหู้ไข่พะโล้สูตรโบราณ สูตรของครอบครัวค่ะ เริ่มต้นจากการเตรียมสามเกลือก่อน รากผักชี ล้าง หั่นตัดเป็นท่อนๆ มีสรรพคุณช่วยต้านอนุมูลอิสระ กระเทียม เตรียมปอกเปลือกไว้ มีสรรพคุณ ลดระดับไขมันในเลือด และพริกไทยดำ นำไปคั่วบดแบบหยาบๆ ช่วยบรรเทาอาการไอและมีเสมหะ โขลกแล้วก็ตำรากผักชีลงไปก่อนค่ะ ใส่กระเทียมลงไป เติมพริกไทยดำไป ปริมาณพริกไทยดำ รากผักชีและกระเทียม ขึ้นอยู่กับความชอบค่ะ ไข่ไก่ ต้มเดือดแล้วน็อกด้วยน้ำเย็น แล้วก็นำมาปอกเปลือกไว้ ได้เตรียมวัตถุดิบนะคะ ที่จะทำไข่พะโล้สูตรโบราณไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ดูชัดๆนะคะ เรามีถั่ว เรามีเต้าหู้นะคะ เรามีไข่ ไข่ไก่แล้วที่ปอกเปลือกเรียบร้อยแล้ว มีฟองเต้าหู้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือตัวสามเกลือนะคะ มีซอสซีอิ๊วสูตรหนึ่งนะคะ มีซอสฝาเขียว น้ำตาลปึกหรือน้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วหวานสีดำค่ะนะคะ เดี๋ยวจากนั้นไปเราจะมาเริ่มดูวิธีการทำด้วยกันเลยค่ะ พอกระทะเดือดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราใส่สามเกลือลงไปนะคะ ผัดสามเกลือนะคะ จนสามเกลือได้กลิ่นหอมแล้วนะคะ จากนั้นเราจะทยอยใส่เครื่องปรุงต่างๆลงไปนะคะ หลังจากที่เราใส่น้ำตาลปี๊บลงไปผัดกับเครื่องสามเกลือเรียบค่ะ เราเทซอสสูตรหนึ่งนะคะ ผสมเครื่องผสมเครื่องให้ให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ พร้อมเครื่องปรุงหอมจนได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นเราจะใส่เต้าหู้ลงไปผัด ครั้งนี้เราจะทำเมนูมังสวิรัตินะคะ ไข่เต้าหู้พะโล้ไข่มังสวิรัติ แต่คนจะบอกว่าเต้าหู้ทอดเนี่ย บางคนจะไม่ชอบเพราะไม่มีกลิ่นเต้าหู้นะคะ เทคนิคอันนี้ง่ายๆ คือการที่เราใส่เต้าหู้ทอดลงไปในสามเกลือเนี่ย กลิ่นของสามเกลือจะกลบนะคะ กลิ่นเต้าหู้ที่หลายๆคนบอกว่าไม่ชอบนะคะ ผัดจนให้สามเกลือนี่คือเข้าเป็นเนื้อเดียวกับเต้าหู้นะคะ จากนั้นเราจะพักกระทะเอาไว้ หลังจากที่ต้มน้ำจนเดือด น้ำเดือดแล้วนะคะ ใส่เต้าหู้ลงไป ใส่ถั่วต้มลงไปแล้วนะคะ ใส่ไข่เมนูเอกของเราในวันนี้นะคะ ไปสักพักหนึ่งนะคะ
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูเต้าหู้ไข่พะโล้สูตรโบราณ สูตรของครอบครัว แม่ เต้าหู้ไข่พะโล้อร่อยไหม อร่อยไหมแม่ เมนูเต้าหู้ไข่พะโล้สูตรโบราณ สูตรของครอบครัว มีรายละเอียดดังนี้เลยค่ะ
เราทางไล่ เราทางไล่
เมนูเต้าหู้ไข่พะโล้สูตรโบราณของครอบครัว สามารถทดแทนอาหารพวกโปรตีนที่ไม่เน้นเนื้อสัตว์ และตอบโจทย์คนที่ไม่ชอบกลิ่นเครื่องเทศ หรือสมุนไพรที่คนส่วนมากใช้ทำพะโล้กันค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และร่วมแสดงความคิดเห็นด้วย ขอบคุณค่ะ